เมื่อกี้เชื่อว่าทุกคนได้เห็นโฆษณา เรามาดูโฆษณาพร้อมกันไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ เอ็ม วี พี ของสี่หนุ่มกับ Belotero ค่ะ
Winner เบลทาโร่
Belotero
Belotero Intense
เข้าสู่พื้นที่ถึง Global Brand ตามหาคุณเลือกเบโลเทโร่ที่คลินิกความงามทั่วประเทศจาก
ช่วยเล่าบ้างได้ไหมคะเบื้องหลังมีเบื้องหลังมีอะไรสนุกสนุกเล่าให้พวกเราฟัง
โอ้โห
ก่อนที่จะออกมาเป็นงานโชว์
ทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้เองฮะ อุ้ยแต่วันนั้นเราถ่ายมาสองวันแบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะ
คืออยากจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังว่าเราเนี่ยทำ production ตอน จะเป็นการถ่ายแค่หนึ่งวัน
ค่ะ
แล้วก็วันที่ถ่ายจริงปุ๊บเราก็คือทุกคนทุ่มเทมากเพราะว่าเราไปกองกันตั้งแต่ตั้งแต่เช้าใช่ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกเหนื่อย ต่อต่อ
ก่อนตอนนี้ครับผม
ก็คือออกกองแต่เช้า
ใช่ครับผม
แล้วถ้าดูการกระโดดแล้วเปลี่ยนชุดไปแบบนั้น
เออกระโดดแล้วเป็นชุดไนกี้
กระโดดไม่ใช่แค่ของแบบแน่นอน
ไนกี้ก็
เนี่ย
สาย
กระโดดกระโดด
ทำลี
พี่เขาเอาจริง
มา
ใช่ผมไม่เคยกระโดดทรัมโพลีนมาก่อนแต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่ามันมีทรัมโพลีนที่บ้าน
ถ้า ถ้าได้เอ่ยปากว่าเข้า ก็คือ
อ่า
ใช่มีที่บ้าน
ค่ะ
ก็เป็นอาจารย์ครับผมอาจารย์โดดทำลีน
ใช่ เขาโดดแบบเก่งมากนักโดดเขาหมุนตัว
เออ
เออ
จะให้น้องโดดให้ดูตอนนี้จะเสียใจนะตอนนี้ ก็คือถือว่าเรามีประสบการณ์การโดดน้ำนะคะ
ใช่
ไมกี้อะลูก
ครับ
วันนั้นหนูไม่เคยโดดมาก่อนแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับพอโดดเสร็จแล้ว feel เวลากลับมาเป็นคนรู้สึกเออมันดู
ลอยลอย
เฮ้ยเฮ้ยแบบเราดวงอาทิตย์มากแบบแรงโน้มถ่วงมันรุนแรงจริงแต่ว่าพอเห็นภาพออกมาแล้วสวยงามมากเลย ดูดูเท่ใช่แล้วก็ดูเป็นแบบ Belotero ที่แท้มากๆเลยนะ
มัน in trend
เพราะว่ามันแบบ flexible มากๆดูเต่งตึงสุดๆแล้วครับ
พี่ก้าวอะคะแชร์อะไรให้เราฟังหน่อยลูก
วันนั้นเหรอฮะผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จำได้แต่บรรยากาศที่เราแบบรวมตัวกันนะแล้วก็ความสนุกสนานในกอง
ค่ะ
เวลามีแบบว่าซีนถ่ายเดี่ยวของใครแต่ละคนเราก็จะแบบว่ามา cheer up กัน มาดูน้องๆกันอะไรอย่างเงี้ย
มันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่ให้กำลังใจกัน
นะคะเป็นการออกกองหกโมงเช้าที่ energy มาก
ใช่สนุกมาก
ที่ออกกองมีภาพเบื้องหลังมาเดี๋ยวเราไปดูภาพเบื้องหลังกันอยากดูไหมคะ
อยากดูนะ
ไปดู behind the scene กันค่ะแฟนๆ
ถ่ายนี่มาถ่าย